ไม่ใช่การไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอาไม่ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่
Something that is
เออมันไม่ใช่แค่ไม่ไม่ไม่
is not just different to focus on disengaging,
อืม
disengaging.
นะฮะ มันไม่ใช่ทั้งการเอาการไม่เอาดีๆ ทุกอย่าง
It isn't either grasping and not grasping. Careful, everything.
บอกแล้วนิพพานเนี่ยมันไม่มีทั้งไม่ไม่ไม่นะ
Told you, the Nibbana, it doesn't have either
เออ มันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
disengaging or engaging. It doesn't have even the not having itself.
แต่สังสารวัฏมันมีไง
But the samsara,
มีไม่ไม่ไม่
in the samsara, they still have having,
เออ มันมีทั้งมีมีทั้งไม่มีไงสังสารวัฏอ่ะ
engaging, still have
เรามีอะไรมีทิฏฐิไง
having and not having.
ทิฏฐิว่ามีทิฏฐิว่าไม่มี
Samsara still has
มีทิฏฐิว่าไม่มีทิฏฐิว่าไม่ไม่อะไร
viewpoint of disengaging and engaging.
แต่นั้นเราก็ต้องล้างไง
So we have to dissolve,
ทิฏฐิก็ล้างทิฏฐิเองนั่นแหละ
to dissolve the idea that viewpoint. Use the idea to dissolve the idea of the samsara.
ทุกอย่างเลยลูกไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองนั่นแหละอืม
Itself.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Not grasping even the not grasping itself, not having even the not having itself.
ไม่มีแม้ กระทั่งตัวไม่มี เอง แต่สังสารวัฏมันมีไง
But the samsara, with the samsara, there's still.
เลยต้องอุปโลกล้างอุปโลก
Why we have to receive the
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
to dissolve the idea in the samsara, not having even the not having itself. Is
เนี่ยสังสารวัฏมันมียึดมีไม่ยึดไงมันต้องมันก็เลยต้องล้าง ทิ้งทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันต้องล้างทิ้งเลย มันเป็นทิฏฐิอุปโลกนะ
still have the idea.
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิทิฏฐิอุปโลก มันเอามันยึดเอายึดทั้งยึดยึดทั้งไม่ยึด
To attach with the samsara.
แต่นั้นทุกอย่างก็ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
But even even
อืมสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
even
ไปอยู่แค่ยึดอยู่แค่ไม่ยึดมันก็ไม่จบแล้วก็วนเวียนอยู่แค่ทิฏฐิปฏิบัติ ทิฏฐิผูกพันทิฏฐิผูกมัด
to
ทิฏฐิกำกับ
to attach
ทิฏฐิไม่ล้างทิฏฐิเอง
to dominated.
มันก็เลยกลายเป็นมานะทิฏฐิ หรือเรียกว่าอุปทานทิฏฐิตัณหาทิฏฐิโมหะทิฏฐิ
To have this really good
หลงทิฏฐิ
and good this belief, this value of something.
สำหรับนิพพานแล้วไม่มีทั้งหลงไม่มีทั้งไม่หลงไม่มีทั้งหลงไม่หลง
With Nirvana, there is not only delusion or no delusion. There is not even delusion or delusion.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง แต่สังสารวัฏมันมีมันมีทั้งมีทั้งไม่มีไง
There is
มันมีมีกับมีไม่มี
so the
สังสารวัฏมันก็ทิฏฐิ มีก็ทิฏฐิไม่มีก็ทิฏฐิดังนั้นก็ต้องล้างไม่มีก็ล้างตัวไม่มีเองนั่นแหละเออ
nothing
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
the idea
มันไม่มีนะทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยเออ ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองทุกอย่าง
Everything that happens even the unhappiness.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองทุกอย่างลูก
Right.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง นั่นแหละเรียกว่าว่างไม่เอาว่างแล้วเออ ถ้าว่างเอาว่างถ้าว่างอะไรในว่างอยู่มันก็ยังใช้ไม่ได้ไงเป็นทิฏฐิผูกพันอยู่นี่
You are holding on to that thing that you are
ว่างไม่ทิ้งว่าง
holding
แล้วทิฏฐิไม่ทิ้งทิฏฐินั่นเอง
that is
มันก็ทิฏฐิอยู่นั่น
the idea.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองทุกอย่าง นี่แหละมันมันจึงจะหมดตัวไม่เอา หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอาก็ไม่เอาคือทิฏฐิ
Right.
เอาคือทิฏฐิ มันอุปทานทิฏฐิ
Is
เอาไม่เอาอุปทานทิฏฐิ
the
แต่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองมันจะได้หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอา
to you have right you have an idea.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองเนี่ยมันจะได้หมดตัวหลงมีหมดตัวหลงไม่มี
The
หมดตัวหลงว่างหมดตัวหลงไม่ว่างนั่นแหละเออ
In that way, there won't be any delusion in any.
Be empty and not anything. To have and not to have.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งยึดไม่ยึด
Nirvana. It doesn't have either
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งมีทั้งไม่มี
and not to have, having and not having.
ทุกอย่างเลยลูกไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
Doesn't have even the
ถ้ามันยังไม่มีอยู่มันก็มีมันก็มีไม่มีนั่นแหละเออไม่มีแม้กระทั่งไม่มี ไอ้ไม่มีเนี่ยมันยังมีอยู่นะก็มีไม่มีนั่นแหละ เออ
You don't have anything
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
You still have not having. So doesn't have even the not having take the conclusion.
นั่นแหละไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองทุกอย่าง
Nothing even not having. Everything.
ถ้าไม่เอานี่มันก็ยังเอาอยู่นะก็เอาไม่เอานั่นแหละเอาตัวไม่เอา
If you think that you have you take that you can